ผู้เล่นของไทยทั้งสามคนนี้มาจากอีสานนะครับภาคอีสานทั้งสามคนนะครับวรพงษ์กับชาตินี่จากขอนแก่นขณะที่กำพลจากหนองคาย เสิร์ฟหยอดเรียบร้อยครับโอ้โห ว่าเหมือนกับณจังงังเลยครับมายืนนิ่งกันหมดดูครับ
ดูจังหวะที่เสิร์ฟครับตรงนี้เสิร์ฟมานี่ ใช้ฝ่าเท้าแตะเบาๆนะครับเสิร์ฟหยอดไปตรงกลางพอดีครับตรงนี้
มาเร็วเลยนะครับหยอดของกำพล สองต่อศูนย์ หยอดอีกครั้งหนึ่ง ให้สุเพียรขึ้นสวยครับโอ้โหสุเพียรนี่ทั้งซันแบ็กทั้งขึ้น ดูครับที่ขึ้นขึ้นตามปกตินะครับ
ของเรามาดักรอนะครับแต่ว่าลูกนี้นี่มามาลงก่อนครับ สวยมากครับลูกนี้วรพงศ์ครับ ดูจังหวะชงนะครับลูกนี้ให้กับวรพงษ์จอดพิมายครับ ทำได้ครับ สองศูนย์ครับไทยเสิร์ฟ
ว่าสุเพียรนี่ได้ทั้งซันแบ็กได้ทั้งขึ้นฟาด ดูครับจังหวะกระโดดสลับขา ลักษณะซันแบ็ก โรซี่รามานเป็นหัวหน้าทีมนะครับหน้าซ้ายเป็นตัวชง เสิร์ฟออกครับโซเฟียน นี่เป็นทีม C ของมาเลเซียกับทีม C ของไทยครับ สองต่อศูนย์ เสิร์ฟดี โซเฟียนตั้งเองให้ซูเพียนขึ้นโอ้โห ว่าถือว่าเป็นลูกแก้ไขแล้วสายตาดูครับแววตานี่ต้องขู่ด้วย จะออกลักษณะ เยาะเย้ยหรือเย้ยหยันไม่ได้นะครับเสียดสีไม่ได้แต่ว่า ข่มขู่ด้วยสายตาได้ แม่ดูครับ ปากเขาขมุบขมิบไปด้วย ชาติให้ ตำแหน่งของชาติอย่างที่เรียนนะครับหน้าขวาตัวชงเนี่ยมาแทนเกรียงไกรมุทไลแต่ว่าจะทำได้ขนาดเกรียงไกรหรือเปล่าต้องรอเวลานะครับเพราะว่าเกรียงไกรนั้นบางจังหวะจะเล่นคนเดียวสามจังหวะนะครับบางโอกาส ลูกหักกอคอไก่อันลือลั่นในอดีตของเกรียงไกรนะครับยังติดตาตรึงใจของแฟนๆตะกร้อ
แม่อามาสุเพียนวันนี้ เล่นไม่พลาดเลยนะครับในในหลายจังหวะที่ผ่านมานะครับเพราะเราพยายามจะไปบล็อกแล้วแต่ว่าแต่บล็อกไม่อยู่ครับ ศูนย์สองครับมาเลเซียเสิร์ฟ มาเสิร์ฟไปติดเน็ตครับ จะเสิร์ฟแจกมาทั้งชาติสิงห์รังนะครับแต่ว่าลูกนี้กดต่ำไปนิดหนึ่งติดเน็ตครับ
สองทีมที่ผ่านมาไทยกับมาเลเซียนี่ทีมแรกสู้กัน เก้าสิบสาม นาที นับเฉพาะเวลาแข่งขันนะครับในช่วงการแข่งขันแล้วก็ทีมที่สอง หกสิบสอง นาที ก็รวมๆสามชั่วโมงแล้วนะครับสู้กัน
กำพล ทัศสิทธิ์ครับเสิร์ฟออกนะครับลูกนี้
ไทยกับมาเลเซียนี่เจอกันไม่ว่ารายการไหนนี่ถือว่าเป็นตะกร้อเกมยาวนะครับ เปิดด้วยหน้าขาครับกำพลชาติให้ ออกกลับมา ขึ้นลูกนี้ออกหลังวรพงศ์ คะแนนแรกของมาเลเซียดูครับ
ดูจังหวะชงของชาติครับนี้มาชงมาในทำให้ ทางด้านของวรพงษ์นั้นต้องต้องสืบเท้าเข้ามานะครับแล้วก็ จังหวะทำนั้นทำพลาดครับข้ามมาไปครับออกหลัง หนึ่งสองครับมาเลเซียได้แต้มแล้วนะครับ ยังเสิร์ฟไม่ดีครับวันนี้โมฮัมเหม็ดโซเฟียน แบ็คของทีมมาเลเซียทีมสี่นะครับ ผู้เล่นหมายเลขสอง กลับมาเป็นไทยครับที่ได้เสิร์ฟ สองหนึ่ง กำพลเสิร์ฟเบาครับ ให้กับสุเปรียนทำครับทำได้ดีครับอามาสุเปรียน แม้ว่าจะเป็นทีมวัยรุ่นนะครับของมาเลเซียชุดนี้แต่ว่าเล่นกันได้ดีทุกคนครับ หนึ่งสองครับมาเลเซียเปลี่ยนเสิร์ฟ ยังแก้ได้ครับ วรพงษ์ ลูกนี้ เอาท่าเลยครับ ไปติดบล็อกของทางอามัดซูเฟียนพอดีครับ บอล สลับออกหลังไป กลับมาเป็นไทยนะครับเสิร์ฟอีก สองหนึ่งครับ กำพลกำพลนั้นขึ้นฟาดครับโดยที่มีอามัดซูเฟียนนั้นเข้ามาบล็อก เสิร์ฟดีครับ แก้ไขสถานการณ์มาได้แล้วติดบล็อกครับลงจนได้แม่เป็นจังหวะบล็อกที่เยี่ยมยอดของชาติสิงห์รังครับตรงนี้ ไทยนำห่างไปเรื่อยครับเป็นหกต่อสอง ดูจังหวะที่บล็อกนะครับของทางชาติสิงห์รัง ไทยเสิร์ฟครับ หกสอง เสิร์ฟไปติดหน้าอกเลยครับตรงนี้แม่พลิกเน็ตไปครับแล้วไปติดหน้าอกด้วยครับ ทางโรซี่รามานั้นแม่เอี้ยวตัวจะหลบแล้วนะครับหลบไม่ทัน
คะแนนไทยนำอยู่เจ็ดต่อสองนะครับขณะนี้ ในเซตแรกดูว่าคู่นี้จะใช้เวลาน้อยที่สุดหรือเปล่าแต่ว่า ยังคาดเดายากนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ไทยกับมาเลเซียโอ้เสิร์ฟดีครับกำพล พลิกเน็ตแล้วก็ไปทางด้านเท้าซ้ายของ ตำแหน่งหลังคือโซเฟียนด้วยนะครับดูครับ ไปทางด้านเท้าซ้ายมาเลเซียจะอยู่ได้หรือเปล่าครับเสียคะแนนอย่างนี้อยู่ไม่ได้จริงๆครับขอเวลานอก นำหกคะแนนแล้ว แต่ สิบสามนาฬิกาตามเวลาบ้านเราเป็นต้นไปนะครับ อ้าวเกี่ยงกันซะแล้วครับแต่ว่ายังทัน ออกครับโอ้โห เกี่ยง มาไปเกี่ยงกันเดี๋ยวถ้าเห็นภาพช้านะครับโอ้โหกว่าซูเฟียนจะไป ตั้งมาได้ก็เลยมาลูกนี้ โอ้โหเราก็ดูทางด้านหลังนะครับแม่แต่ว่าผู้ตัดสินอยู่คนละมุมมองกับเราครับ ให้เป็นลูกออกก็เป็นผลประโยชน์ของไทยอ้าวล้น ล้นเรียบร้อยครับอ้าวแม่ผู้ตัดสินแก้ทันทีเลยครับ เราไม่เห็นนะครับเดี๋ยวดูตัวครับฟาวหรือไม่ฟาวแต่ว่าผู้ตัดสินอยู่ใกล้ครับ มาลูกนี้ก้ำกึ่งครับ โอ้โหจริงๆแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้เข้าข้างไทยก็ต้องยกผลประโยชน์ให้เราแต่ว่าลูกก่อนหน้านี้สิครับ มาเลเซียไม่เห็นเหมือนที่เราได้เห็น สองต่อเก้า ชาติ ให้ซึ่งซึ่งหน้าครับ มาให้วรพงษ์ใกล้ๆ ผู้ตัดสินนั้นมีเวลาตัดสินใจเดี๋ยวเดียวนะครับบางครั้ง เราก็โทษไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ว่ากีฬาประเภทใดก็ตามนะครับก็ต้องมีผู้ตัดสิน สิบเด็ดขาดโอ้ยสวยงาม ว่า จังหวะที่กำพลเสิร์ฟได้พลิกเน็ตได้คะแนนนี้แทบจะมาอัดเทปพูดกันเลยนะครับว่าสวยงามดีเหลือเกินทำนองนั้นนะครับ สิบต่อสอง โอ้โหไปกันใหญ่เลยครับมา ถ้าภาษากีฬาหรือว่าภาษาบ้านเราก็บอกว่า go big ครับ go big ที่ไปกันใหญ่แล้ว มาหลังจากที่เราเหนื่อยมาสองทีมนะครับทีมแรกนั้นเหนื่อยมาก ทีมที่สองมาเหนื่อยในเซตที่สองตอนนี้เริ่มจะผ่อนแล้วครับ อ้าวฟาวครับโอ้โหนี่เรียกว่ายิ่งไปกันใหญ่มาเลเซียอยู่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนตัว ยังมีดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของมาเลเซียนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวซะแล้วครับรอมมี่ รอมมี่นาซาวครับ ดาวรุ่งนั้นลงมาแต่ว่าคราวนี้เอาเป็นตัวเก่าเลยครับรอมมี่นาซาวนั้นเป็นตัวเก่า รอมมี่นาซานั้นตัวเก่าประสบการณ์สูงจะมาช่วยรุ่นน้องได้หรือเปล่าครับ เป็นตำแหน่งแบ็กตำแหน่งเสิร์ฟที่มาประสบการณ์ไม่ใช่ธรรมดาครับรอมมี่นาซาวลงมาครับ หมายเลขสองคือโซเฟียนั้นเป็นเสิร์ฟดาวรุ่งออกไปแล้วครับ ลงมา กู้สถานการณ์ได้หรือเปล่าตามหลังถึงสิบคะแนนและกำพลของไทยเสิร์ฟ เราไม่ตั้ง เอาละครับ ทำหน้าที่ได้ดีลงมาในคะแนนแรก ให้สุเพียร ฟาดติดบล็อกนะครับติดชาติแต่ว่าลงในแดนของไทย หนึ่งในห้าทีมชาติชุดเก่าของมาเลเซียก็มีรอมมี่รวมอยู่ด้วยนะครับ เป็นตัวลอยที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมา กำพลตั้งให้นิ่มๆเรียบร้อยครับวรพงษ์ ว่าหันหลังตั้งให้เลยครับกำพลประสบการณ์สูง ดูครับหันหลังตั้งให้เลย โอ้โหแล้วขึ้นฟาดนี่ ล็อกยังไงก็ไม่อยู่ครับเพราะว่าหนีบล็อก สิบสองต่อสอง มาจี้ไปที่สุเพียรสุเพียรขึ้นเร็ว สวยครับ รามานตั้งได้ดีสุเพียรก็ทำ หน้าที่ได้ดีนะครับขึ้นเร็วดูครับ ตั้งแล้ว วิ่งสามเก้าแล้วเทคตัว สองต่อสิบสอง ชาติเปิดดาวตั้งต้องขึ้นเร็วขึ้นเร็ว จังหวะขึ้นเร็วแล้วมาเลเซียขึ้นบล็อกไม่ทันครับ สิบสองต่อสองกำพลเสิร์ฟอีกครั้ง พลิกเน็ตอ้าวเรียบร้อยครับ เรียบร้อยสถานเดียว พลิกเน็ตอย่างนี้ รอมมี่ก็รอมมี่นะครับเอาไม่อยู่ ขึ้นแทนแล้วครับทีมไทยสิบสามต่อสองอีกสองคะแนนจะได้เซตแรก ได้เซตแรกนี่ก็เข้าไปชิงเหรียญทองครึ่งตัวแล้ว น่าจะจี้ไปทางขวาคือรามาน ทางซ้ายนะครับทางซ้ายของมาเลเซียทางขวาของไทย ลึกไปนิดนึงมาแก้ไขดีครับบล็อกได้ ตั้งให้ลึกไปนิดนึง อ้าวแต่ฟาวครับ ดูครับ โอ้ยโดนแขนครับโดนแขนแน่นอน ใช้แขนบล็อกไม่ได้ มาดูข้างหลังครับข้างหลัง ยืนยันได้เลยครับว่าโดนแขนผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินที่ไม่ได้ทำหน้าที่อยู่นะครับ และขวามือข้างหลังนั่นคุณสาโรจน์คุณนิพงศ์ครับ รองหัวหน้านักกีฬาไทยอ้าวจังหวะสามมาไม่มาครับยังมาได้มาอย่างนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ ไม่น่าจะรอดเรียบร้อยครับ set point แล้ว สิบสี่ต่อสอง ข้างหลังนะมา เจ้าหน้าที่ทีมนักกีฬาไทยนะครับ วันนี้มากันมากหน้าหลายตาก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับนายกสมาคม เทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยนะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์ก็มาด้วย ว่าเราได้ set point ยังอยู่นะครับเซตแรกยังอยู่ เปลี่ยนเซิร์ฟไปที่มาเลเซีย วันนี้ครับ คุณธนาชัยประสิทธิ์นายกสมาคมเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยก็มาเชียร์มาให้กำลังใจ คุณวิจิตรเกตแก้วก็มาแล้วนะครับก็ตระเวนไปให้กำลังใจนักกีฬาในประเภทอื่นๆนะครับรวมทั้งมวยสากลสมัครเล่น กรีฑาว่ายน้ำวันนี้มีชิงเหรียญทองกัน หลายประเภทนะครับ ไหวไม่ไหวครับ สุเพียนโดนบล็อกเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับ เซตแรกของทีมไทย สิบห้าต่อสอง ยี่สิบเอ็ดนาทีกับห้าสิบวินาทีครับ ใช้เวลายี่สิบเอ็ดนาทีกับ ห้าสิบวินาทีถือว่าสั้นมากนะครับในการเล่นสิบห้าคะแนน ดูอย่างนี้แล้วเราไม่น่าพลาดนะครับหลังจากเหนื่อยอึดอัดกันมาเป็นชั่วโมงเลยครับคุณนพดลครับ
ครับในช่วงของ ทีม A นั้นเราแพ้ให้กับมาเลเซียมานะครับในการไทเบรกนะครับแต่ว่าเรามาชนะในทีม B และทีมตอนนี้ทีม C นั้นเรานำอยู่นะครับโดยที่เราได้เซตแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบห้าต่อสอง ครับดูจังหวะที่เข้าไปบล็อกของทางชาติสิงห์รังครับตรงนี้บล็อกแล้วนี่ไปลงในแดนตัวเองนะครับ เป็นจังหวะทำของมาเลเซียเขา
วันพรุ่งนี้นะครับถ้าตะกร้อไทยได้ชิงเหรียญทอง ติดตามชมได้นะครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง สิบเอ็ด นะครับ และ การถ่ายทอดสดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณการสื่อสารแห่งประเทศไทยที่ อำนวยความสะดวกนะครับในการส่งและรับสัญญาณดาวเทียมให้ แฟนกีฬาชาวไทยได้ชมกันสดๆเป็นประจำทุกวัน
เหลืออีกเซตเดียวนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับที่จะได้เข้ามาชิงเหรียญทองกับพม่านะครับซึ่งเข้าไปรอแล้วนะครับเมื่อเช้านี้พม่านั้น ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นี่เหลือเชื่อนะครับไม่มีใครเชื่อว่าพม่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับแล้วพม่านั้นเข้าไปถึงรอบชิงได้ครับด้วยการชนะสิงคโปร์และแม้แต่มาเลเซียครับในรอบแรกๆนี้ก็แพ้พม่ามาแล้วครับดังนั้นพม่าทีมนี้ทีมชาติไทยจะประมาทไม่ได้ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยนั้นเข้าไปถึงในรอบชิงนะครับ
มาสำหรับ ไทยกับมาเลเซียในวันนี้รอบรองชนะเลิศนี่นับเวลากันจริงๆตั้งแต่เริ่มการแข่งขันถึงขณะนี้นะครับ ถ้าเป็นเวลาที่บรูไนก็ตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกา บ้านเราก็ สิบสามนาฬิกา ที่บรูไนก็เกือบเกือบจะ สิบแปดนาฬิกาอยู่แล้วนะครับบ้านเราก็เกือบเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาก็สู้กันเกือบสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าเหลืออีกเซตหนึ่ง ตอนนี้ใน สนามแห่งนี้นะครับก็มีเสียงเชียร์ของกองเชียร์ทีมไทยอย่างเดียวแล้วครับมาเลเซียยังอยู่ แต่ว่าเหมือนกับไม่อยู่แล้วนะครับ เซตที่สองเริ่มแล้วครับ สุเพียรติดบล็อก รองไว้ได้เล่นจังหวะสองครับมา รองเอาไว้ มา สถานการณ์บีบให้ต้องเล่นจังหวะที่สองนะครับวรพงศ์ดูครับ
ดูจังหวะที่งัดขึ้นมาได้ครับรอมมี่นะครับแล้วก็กดลงไปครับลูกนี้แม่ใช้ศีรษะครับ เป็นทางด้านของอามัดสุเพียรนะครับที่ แม่ขึ้นไปครับแล้วก็กดเปลี่ยนทางครับใช้ศีรษะโขกเปลี่ยนทางลงไปครับ
วรพงษ์ขึ้นไม่เหลือครับ
อามาสุเพียรพยายามตามเข้าไปบล็อกจังหวะทำของวรพงศ์ครับแต่ว่าแม่บล็อกทีไรนี่ไปติดเท้าครับแล้วก็ลูกนั้นหลุดออกหลังสนามเป็นประจำครับ
ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์เสิร์ฟปัน รอมมี่ให้สุเพียรขึ้น ทะลุบล็อก
ดูจังหวะทำของสุเพียรครับตรงนี้ ไปถูก ขอบเน็ตนะครับแล้วก็ ไหลลงไปในแดนไทยครับ
เกี่ยวขึ้นมาได้ครับกำพล วรพงศ์ไม่เหลือครับเรียบร้อย
น่าจังหวะทำของวรพงศ์วันนี้นี่ค่อนข้างที่จะดีมากครับสุเพียรนั้นพยายามจะเข้าไปบล็อกแล้วแต่ว่าบล็อกลำบากครับวันนี้เพราะว่าทำ ในจังหวะที่ก่อนหน้าที่สุเพียรนั้นจะเข้าไปบล็อกทุกครั้งครับ
ยังศูนย์ต่อศูนย์ มาเสิร์ฟจี้ไปเรียบร้อยครับโอ้โหเสิร์ฟแรงมากลูกนี้รามานเปิดด้วยหน้าขาไม่ทันครับหนึ่งศูนย์
ดูจังหวะเสิร์ฟครับตรงนี้จี้ไปทางโรซี่รามานะครับหมายเลขสิบสองของมาเลเซีย งัดขึ้นมางัดเลยครับ
ล็อกตัว ไม่ได้คะแนนนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟมาที่มาเลเซีย ดูครับจังหวะที่ ชาติขึ้นบล็อกแล้วลงในแดนของไทย คะแนนศูนย์ต่อหนึ่ง ชาติเปิดและตั้งวรพงศ์โอ้โห มายังกับ เอา มือขว้างไปแรงๆก็ไม่ได้ครับขว้างไม่แรงขนาดนี้แต่ดูครับ ไม่ทราบว่าทิศทางลูกจะมาทางไหน ประมาณ ประมาณนั้นยกเท้าไม่ทันนะครับหลังจากที่ผ่านบล็อกของสุเพียร หนึ่งต่อศูนย์ เรียบร้อยครับเรียบร้อยสถานเดียว เสิร์ฟจี้มาที่หน้าขวาคืออามาสุเพียรดูครับเปิดด้วยศีรษะ โอ้โหไม่โดนหน้าผากนะครับ ถ้าจะเปิดให้ดีต้องโดนหน้าผากหรือว่า กลางศีรษะแต่วันนี้โดนแถวแถวขมับ เราอ้าวแย่งกันซะแล้วครับ ดักได้อ้าวเกี่ยวขึ้นมาดูเรียบร้อยครับโอ้โห เหลือเกินครับชาติคะแนนนี้สุดยอดครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ โอ้โห
นี่เป็น
ดูครับ
เป็นคะแนนที่ประทับใจจริงๆครับชาตินั้นงัดขึ้นมาได้นะทำเองครับโอ้โหนี่เราไม่เคยเห็นชาติทำอย่างนี้มาก่อนนะครับแต่ชาติทำได้ครับ
สามต่อศูนย์แล้ว สุเพียรขึ้น มาถ้าเราพูดแล้วไม่เกินเลยหรือเกินความจริงนะครับขณะนี้ ผู้เล่นคนอื่นๆรวมทั้งสตาฟโค้ชนั้นแหมมีสีหน้าแช่มชื่นขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่โอ้โห เครียดกดดันจนถึงทีมที่สองเลยครับทีม B โอ้ชาติบิดมากเกินไปครับ ไม่เป็นไรเสียคะแนนแรกให้กับมาเลเซีย ต้องระวังนะครับจะผ่อนไม่ได้เด็ดขาด คู่ขี้กันอย่างนี้แม่จะไปผ่อนหรือว่าไปคลายนี่ คู่ต่อสู้จะได้ใจ เรามีเสิร์ฟติด รอมมี่ดูเหมือนไม่ค่อยฟิตครับ ดูค่อนข้างจะน้ำหนักเพิ่มหรือเปล่า กล้ามเนื้อไม่ค่อยเห็นนะครับที่ขา สามต่อหนึ่ง สุเพียนบล็อกอ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้วครับจากการบล็อกของวรพงษ์จอดพิมายมาทีมไทยนี่บล็อกได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
กับดูจังหวะที่วรพงษ์นั้นขึ้นไปบล็อกครับบล็อกสูงมากครับตรงนี้ไปถูกตรงหน้าแข้งของวรพงษ์พอดีนะครับลงมาในแดนของมาเลเซีย ไม่
เป็นการบล็อกที่ขาวสะอาดครับ
ลำบากเลยครับวันนี้จะทำตรงจุดไหนนี่ปรากฏว่าของเรานั้นบล็อกได้หมดเลยนะครับทั้งชาติทั้งวรพงษ์ครับ
สี่ต่อหนึ่ง เสิร์ฟดีครับจี้ไปที่เท้าซ้ายของรอมมี่ เมื่อ วันนี้ กำพลถือว่า top form เลยครับหลังจากที่สุภาพนั้นยอมรับนะครับสุภาพคือทีม A ยอมรับว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานสุภาพรักวงฤทธิ์นะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของทีมก็ มีโอกาสสูงแล้ว จี้ไปอีกครั้งหนึ่งรามานให้สุเพียนติดมา ชาติ บล็อกแล้วโดนตัว วันนี้ว่าไปแล้วทีมไทยก็เล่นกันดีทุกคนนะครับแต่ว่าจุดผกผันจุดเปลี่ยนแปลงนั้นน่าจะอยู่ตรงที่ ทีม บี เปลี่ยนเอาสืบศักดิ์ลงไป
ครับ
เพราะว่าถ้าสถานการณ์ในตอนนั้นนะครับหลังจากแม้ว่าหลังจากเซตแรกเราชนะไปก่อนแล้ว สิบห้าต่อหก แต่ว่าเซตที่สองโดนนำหกต่อศูนย์ สิบต่อห้า ถ้าเราแพ้ในเซตที่สองเรายังไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเซตที่สามแล้วก็ถึงคู่นี้
ครับเพราะว่ามาเลเซียนั้นนำไปแล้วนะครับในใน เซตที่สองนั้นสิบสองนะครับแต่ว่าเรานั้นไล่มาเป็นสิบสองเท่าครับแล้วก็แซงหน้ามาเลเซียไปชนะไปจนได้นะครับ
นั่นเป็นจุดหนึ่งที่ เป็นเหตุการณ์ที่ผกผันนะครับ
พอจบขึ้นตะกร้อแล้วก็กล่าวลาพอลาเสร็จก็ขอบคุณการศึกษา
ห้าหนึ่งต่อห้าครับ กำพลขยับหลอกทำท่าเหมือนจะรับ สำหรับสตาฟโค้ชของทีมไทยนะครับนอกจาก คุณกมลตันกิมหง เรืออากาศตรี คมกฤษทับแก้วแล้วก็ยังมีผู้จัดการทีมครับ คุณนพชัยวุฒิกมลชัย และผู้ช่วยผู้จัดการทีมคือนาวาอากาศเอกสุจินต์แก้วสว่าง ก็คือทีมงานของ เซปักตะกร้อทีมไทยในซีเกมครั้งนี้นะครับ หนึ่งต่อห้ามาเลเซียตามหลังอยู่สี่คะแนน ชาติเปิดด้วยศีรษะตั้งให้วรพงศ์ โอ้โห ลูกเร็วนั้นมองไม่ทันนะครับทำให้